สวัสดีค่ะ วันนี้สาธุ Channel ก็ได้นำมาอยู่กับไร่นาสวน วันนี้ฝนตกมากเลยนะคะ เป็นวันพระ ซึ่งเข้ามาเดือนแปด เป็นวันแรกเลย ฝนตกหนักมาก สำหรับวันนี้ ได้น้ำได้ ท่วมพอที่จะทำให้ข้าวขึ้น ได้งอกงามมากเลยนะคะ ก็ มีความ ดีใจที่เห็นฝนตกเยอะๆ ได้น้ำเต็มถังกันเลย เดี๋ยวตามมาดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นน้องแหวนอยู่ในกล่อง
คนนี้รัน
ซึ่งฝนตกหนักเด็กก็สนุกสนาน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่สี่ กรกฎาคม เราก็ได้มาเก็บ ภาพเพิ่มเติมสำหรับ การทำไร่นาสวน ซึ่งก็เหมือนกับการทดลองด้วยตัวเอง ว่าจะปลูกอะไรได้บ้าง อันนี้ก็มะยงชิดนะคะ ก็ปลูกตามคันนาบ่อ ช่วงนี้ฝนตกตลอด มันก็เลยทำให้ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ เราก็ลงกล้วย ลงพืชผล หลายๆอย่าง ลองทำตามสูตรของเราเอง เพราะว่า แต่ละอย่างก็ต้องทดลองด้วยตัวเอง ขอบบอเราก็ลงต้นไม้ใหญ่เอาไว้ แทบทุกชนิดเลย อันนี้ก็คือต้น กระท้อน ต้น ลำไย ต้นลิ้นจี่ แล้วก็เงาะ ทำทุกอย่างก็ ไม่ให้มันเครียด เราทำเพื่อความสบายใจ ในเมื่อเรามีที่ นาของเราเองแล้วอยากจะทำอะไรก็ทำ นี่เราหว่าน หว่านข้าวไปเมื่อ เมื่อปลายเดือนที่แล้ว ประมาณ ยี่สิบสาม ช่วงนี้ก็ได้น้ำฝนต้นข้าวก็ ออก มาให้เห็นแล้ว ซึ่ง อันนี้ก็เป็นนาทดลองที่เกี่ยวกับว่าทำ นารอน้ำฝน ช่วงนี้เราก็ได้หว่านข้าวไปแล้วนะคะ แล้วก็ ฝนก็ลงมาต่อเนื่อง ก็ทำให้เรา เห็นต้นข้าวขึ้นมา ซึ่งนาแถวนี้เขาก็เป็นนารอน้ำฝน อันนี้สำหรับต้นไม้ที่เรา ลงไว้ ประมาณสามอาทิตย์ หรือเกือบ ยังไม่ถึงเดือนน่ะ เป็นต้นสัก ซึ่งทั้งหมดนี้เราก็ปลูกบนคันนา คันนาใหญ่ ตอนแรกนึกว่าตาย พอได้ผลแล้วก็งามขึ้น เราก็ปลูกแบบธรรมชาติ คือเราต้องลองก่อนเพราะเราเพิ่งมีที่ สำหรับคนที่ มีที่ได้ยาก ก็ไม่เป็นไร เราก็ตั้งใจที่จะทำต่อ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็มีการมาเลี้ยงนากันนะคะ ซึ่งชาวลพบุรีเขาเรียกว่าการเลี้ยงนา แต่ถ้าที่อื่นก็ เหมือนกับ เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ซึ่งก็มีมานานตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ สิ่งที่เตรียมมาก็มีขนมต้มดำ ต้มแดง เหล้าขาว ผลไม้ห้าชนิด ทำตามประเพณี เราก็ได้จุดธูปเทียน ก็พูดแต่
กัน
สิ่งดีๆปรารถนาอะไรก็พูดไป
ว่าเจ้าที่เจ้าทาง
ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ให้ได้ผลผลิตที่ดี อยู่เย็นเป็นสุข ประมาณนี้นะคะ
ภวโต
ที่ลืมไม่ได้ก็คือหัวหมูนะคะ แล้วก็หมูเห็ดเป็ดไก่ ตามประเพณี ผลไม้ก็ควรจะเน้นกล้วย เราไม่ควรเอาสิ่งที่
สาวแหวนช่วยกัน
เรียกที่ไม่เป็นมงคล ส่วนมากก็จะเป็นส้ม
มาไหว้เจ้าภูมิเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขากัน
เป็น กล้วย
โอ้โห ง่วงก็ง่วง
เป็นสิ่งที่ดีๆที่สามารถที่จะหาได้ง่ายๆนะคะ
ปุ๋ยก็จะใส่
เราก็มีหลานน้อยๆ ตัววุ่นวายก็ชื่อแหวนเพชร ซึ่งก็มาช่วยกันจุดธูป ไหว้เจ้าที่เจ้าทางทั้งสี่ทิศ เพื่อเป็นสิริมงคล แก่การทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความมั่นใจ ส่วนจะดีหรือไม่ก็อยู่ที่อนาคตของเรานะคะ แล้วแต่เราอย่าไปคาดหวังอะไรทั้งนั้น ทำอะไรก็แล้วแต่พยายามทำ ด้วยความสุข
ช่วงนี้ฝนก็ลง เยอะ ก็ทำให้ ชุ่มชื้น อากาศดี ลองเลยนะเพื่อน อย่าทิ้งที่เอาไว้ให้มันว่างเปล่า เสียดายที่สำหรับคนที่ ทำก็ทำเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่ม ซื้อเสามา เพื่อจะกันเขตแดน แล้วก็ กันวัวเข้าด้วย ก็ค่อยๆทำไปเพื่อนเอ้ย เรา ถ้าเราไม่เริ่ม เราก็จะไม่มีจุดที่จะทำ สำหรับ ตอนที่สามนี้ มีเวลาก็จะอัปเดตให้ดูอีกนะครับเพื่อน สวัสดีนะคะ
สำหรับคลิปนี้ เราก็ ขอฝาก เอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับดอกไม้สวยๆในไร่สวนนาของเรา เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ จากสาธุ Channel สวัสดีค่ะ